คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันที่ 3 นะคะ ว่าคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดคุ้มครอง หรือจะมีโชคลาภหรือไม่ในเดือนกันยาถึงธันวา67 นี้นะคะ ขอดูสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองคนที่เกิดวันที่ 3 ก่อนนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองคุณเป็นพระเกจิอาจารย์ที่คุณเคารพนับถือนะคะ ปู่ฤาษีต่างๆ เศียรครูฤาษีนะคะ บางคนมีการนับถือปู่เวทหรือว่าครูโขนด้วยนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาเต็มเหมือนกันนะ คุณน่าจะเป็นคนที่ปฏิบัติธรรมสวดมนต์ภาวนาอุทิศบุญอยู่เสมอ อาจารย์อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ดูว่าโชคลาภเนาะว่าจะมีไหมนะคะ ในช่วงปลายปีนี้ อ่ะโชคลาภอาจจะไม่ได้มาจากลอตเตอรี่ถูกหวยเลยเบอร์ แต่คุณอาจจะมีโชคลาภด้านการรับอสังหาริมทรัพย์ จะซื้อบ้านหรือจะขายบ้านก็สามารถทำได้นะคะ จะมีทรัพย์สินที่ดินหรือได้ทรัพย์สินจากมรดก มีโอกาสนะคะ ก็ขอให้โชคดีค่ะ